สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะ ขอต้อนรับสู่ช่องของน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ คลิปนี้นี่จะมาตอบคำถามเพื่อนๆเราที่ถามเข้ามาหลังไมค์บอกว่าน้านิดทำยังไงแก้ปัญหาในเรื่องของจิ้งหรีดแตก size นะ ซึ่ง คำตอบของน้านิด มาจากวิธีการทำงานที่น้านิดทำนะเพื่อนๆลองลองฟังแล้วก็เอาไปทดลองทำดูว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากว่าสิ่งมีชีวิตค่ะเพื่อนเราไม่สามารถบังคับกะเกณฑ์เขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนโปรแกรมหุ่นยนต์ที่จะใส่เข้าไป นะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเขาส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราแก้ได้เป็นปัจจัยที่เราทำได้แล้วก็ช่วยให้การแตก size ลดลง ซึ่งนั้นนี้จะทำ ข้อที่หนึ่งในเรื่องของการลองไข่ค่ะนี่จะลองไข่แค่ตอน เย็น สมมติลองเย็นวันเนี้ย เช้าพรุ่งนี้นี่เก็บออก นะเพื่อนๆไม่ควรลองไข่ข้ามวันข้ามคืน เนื่องจากว่า ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเพื่อนๆไข่เยอะแล้วนะ แล้วกี่ชั่วโมงอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถือว่าไข่ไปเยอะแล้วค่ะ ทีนี้แต่ละชั่วโมงที่เขาวางไข่ อายุไข่มันก็คนละวันถูกไหมคนละชั่วโมง มันก็อัตราฟักก็จะต่างกันอยู่ดี นะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นการลองไข่ที่ ลองน้อยชั่วโมงที่สุดจะยิ่งดี เนื่องจากเขาฟักเขาจะฟักในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน นะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไป ในเรื่องของการอบไข่ก็สำคัญค่ะ อบไข่ยังไงให้ไข่ ที่เรา ลองไว้เนี่ยฟักในวันแรกอัตราสูง นะซึ่งก็จะมี หลายๆวิธี ที่หลายๆฟาร์มเลือกที่จะใช้ นะอันนี้เราไม่ก้าวก่ายกัน เป็นวิธีของใครของมัน ซึ่งเป็นวิธีที่ที่นี่ทำ ก็จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูอยู่ในคลิปอยู่แล้ว นะซึ่งการอบไข่แต่ละฤดูต่างกันนะคะ นะแจ้งอย่างนี้ก่อน แต่ละฤดูหนาวฝนร้อนการอบไข่จะแตกต่างกันบ้าง ฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราอบไข่หน้าไหน นะเราก็จะทำให้ไข่ฟักตัววันแรกอัตราสูง ไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ พอแมงเริ่มฟัก สมมุติวันนี้เริ่มฟักละ นะพอแมงเริ่มฟักวันแรก อัตรายังไม่สูงเท่าไหร่ อันนี้จะปล่อยค่ะ วันที่สองมาดูอัตราสูงหรือยัง อ่ะถ้ายังไม่สูงอันนี้จะปล่อยไปอีกวันหนึ่งวันที่สาม ทีนี้วันที่สาม จะไม่สนใจแล้วค่ะ ว่าแมงฟัก ได้เยอะแค่ไหนสามวันนี้จะเก็บออกไปเลยรังไข่นะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานหรือแช่บ่อไว้เลยรังไข่เนี่ยหมายถึงรังไข่นะเรากำลังพูดถึงรังไข่อยู่ถ้าเราทิ้งไว้ในบ่อหรือแช่บ่อไว้เลย ไข่ที่ยังไม่ฟัก เขาจะทยอยฟักไปเรื่อยๆทุกๆวันทุกๆวัน ทีเนี้ยตัวที่เขาฟักทีหลัง นะเหมือนเราเกิดทีหลังอะเราโตไม่ทันพวกที่เขาเกิดก่อนอยู่แล้วค่ะ เหมือนกันกับแมง ตัวที่ฟักทีหลังอะ เขาจะโตไม่ทันรุ่นที่ฟักไปก่อนหน้านั้นแหละแล้วก็ระยะเวลายิ่งทิ้งนานตัวก็จะยิ่งเล็กไปกว่าเพื่อน ฉะนั้นอันนี้จะแก้ปัญหาโดยการที่ปล่อยให้เขาฟักเต็มที่แค่สามวัน หรือบางทีรอบไหนที่แบบเอ้ยฟักวันที่สองเนี่ยเริ่มเต็มที่ละวันแรกเริ่มเต็มที่ละคือเก็บออกไปเลยจะหลับหูหลับตาเก็บเลย ทำไมถึงใช้คำว่าหลับหูหลับตาเก็บ เนื่องจากว่า แมงเล็กอะค่ะจะกระจุกอยู่ตามรังไข่ นะเขามีน้ำกินเนื่องจากรังไข่เปียกเขาก็จะไม่ออกไปไหนเขาจะอยู่ในนั้น ทีนี้วิธีแก้ปัญหานะนิด ก็คือจะเกลี่ยแบบว่า ให้บางๆที่สุดเพื่อที่จะให้ขุยรังไข่อะแห้งที่สุดไม่ฉีดน้ำใส่ไม่ใช้อะไรปิดเนื่องจากเราอยากให้รังไข่แห้งที่สุดพอรังไข่แห้ง นะขุยมะพร้าวแห้ง แมงไม่มีน้ำกินเขาจะไต่ออกมาค่ะเพื่อนๆไต่ออกมาหาแหล่งอาหารที่อื่นก็จะเหลือในรังไข่นั้นน้อยเราก็จะเย็บ <laughs> ผู้ผิดเราก็จะยกนะยกออกไปจาก บ่อเราเนี่ยง่ายขึ้น จำนวนเหลือน้อยเราก็จะไม่รู้สึกเสียดายมาก นะยกออกไปไปทิ้งไว้ชายป่าชายทุ่งให้เขาเจริญเติบโตโดยธรรมชาติ อ่า แล้วก็ พอเขาเริ่มฟักแล้วใช่ไหมเราแก้ปัญหามาทีละข้อทีละข้อทีละส่วนทีละส่วนแล้วนะมาจนถึงขั้นตอนที่เขาลืมตาดูโลกเขาต้องกินค่ะ นะซึ่งส่วนใหญ่ในนี้จะเห็นเนี่ย ชอบชอบพากันเตรียมเตรียมบ่อไว้เรียบร้อย รอแมงฟักเลี้ยงแผงเรียบร้อยอะไรทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ใช่วิธีการอันนี้นะ วิธีการอันนี้ในการแก้การแตก size อีกข้อก็คือ ถ้าสังเกตดีๆในคลิปนี้บางคลิปจะมีการโรยแกลบถ้าในนี้โรยแกลบ เป็นที่รองพื้น แผงไข่จะไม่ใส่เลย นะหนึ่งถึงเจ็ดวันอันนี้จะไม่ใส่แผงไข่ถ้ามีแกลบ อ่าพอวันที่เจ็ดถึงจะใส่แค่ฝั่งเดียว พอวันที่สิบห้าถึงจะใส่ครบสองฝั่ง เหตุผลอันนี้คือแมงเล็กค่ะชอบหลบ พอเราเพิ่มที่อยู่ให้เนี่ยชอบแอบชอบ อุ้ยไม่ออกไปไหนนอนแอบนอน หิวจริงๆค่อยคลานออกมากิน หรือบางทีบางตัวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาแต่กำลังหาแหล่งอาหารอยู่ฉันหาอาหารอยู่ฉันหาน้ำอยู่แต่ฉันหาไม่เจอเนื่องจากนางไปหลงอยู่ในแผงไข่อยู่ซึ่งอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนนะ เราไม่ค่อยจะวางอาหารข้างล่าง ก็เลยแก้ปัญหาแก้ปัญหาเลยโดยการที่ ไม่ใส่แผงไข่แต่ใส่แกลบให้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยก่อน นะพอโตมาพักหนึ่งก็ใส่ให้ฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ส่วนหนึ่งได้หาอาหารง่ายขึ้น นะเพราะสิบห้าวันบวกถึงจะลงครบสองนั่นคือเต็มที่ละหาอาหารการกินง่ายขึ้นนะอาหารอยู่ที่ไหนฉันหาเจอหมดอะไรประมาณนั้นนะนะแล้วก็จะใช้วิธีนี้ช่วยได้นะเพื่อนๆช่วยได้ลองไปทดลองทำดูนะและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ อาหารค่ะอาหารที่เราเลี้ยง อ่ะเอาเป็นบ่อสมมติบ่อเนี่ยบ่อที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าเราเลี้ยงอาหารอะไรตั้งแต่แรก นี้จะเลี้ยงอาหารนั้นไปจนกระทั่ง เขาจับเลยคือจะไม่เปลี่ยนอาหารไม่เปลี่ยนสูตร เนื่องจากอะไร คือมีเจอมีเจออยู่รุ่นหนึ่งที่เปลี่ยนอาหารตอนนั้นใช้อาหารไม่ระบุชื่อแล้วกันเนาะไม่ก้าวก่าย มันมีสองสูตรค่ะสูตรแรกเนี่ยเลี้ยงแบบว่าวิโตดีกินดีอร่อยตัวเสมอตัวสวยตัวอะไร สวยมาก ทีเนี้ย มาเปลี่ยนใช้สูตรสองเนื่องจากแมงโตแล้วเราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใช้สูตรสองปรากฏว่าแมงนานิดแบบหยุดไปเลยค่ะ drop ไปเลย ไม่โตกินก็น้อยอาหารก็ไม่ค่อยจะกินให้เท่าไหร่ก็เหลือคือเป็นวัยไปวัยกักที่ควรจะกินกินแบบตะบี้ตะบันกินหลับหูหลับตากินกินน้ำมืดกินไม่ใช่เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย นะฉะนั้นสรุปได้ว่าอาหารมีส่วนสำคัญ ในการที่แมงจะกินดีเจริญเติบโตดีหากว่าเราเลี้ยงอะไรตั้งแต่แรกให้เลี้ยงไปอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนสูตรอาหาร ไม่แนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าผสมได้ไหมนะนิดสมมติว่า ยี่สิบสามวันกินเยอะเป็นช่วงกักกินเยอะเปลืองมากเลยอยากลดต้นทุนด้วย นะเสริมได้ค่ะแต่เสริมกับอาหารที่เราเคยเลี้ยงเขาไว้ เนื่องจากว่าเขาจะชินกับอาหารรสชาตินั้น นะหากว่าเราทิ้งระยะ แล้วก็เปลี่ยนเพับพับทันทีเลยเขาปรับตัวไม่ได้เขาจะไม่ค่อยกินพอไม่ค่อยกินเขาก็ไม่ค่อยโตเขาก็หยุดโตไปเลย ทีเนี้ยมันก็จะเป็นแบบแมงหลาย size แตก size คือจากที่สวยๆนะเพื่อนมันพลิกเป็นหน้ามือ จากหน้ามือเป็นหลังมือเจอมาละกับตัวเลยค่ะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง สิ่งที่จะแนะนำคือถ้าอยาก เสริมนะให้เสริมเป็นพวกพืชผักช่วงเนี้ย หรือว่าบางคนบอกใช้ลำปนได้ไหมนะนิดปนได้แต่อย่าไปปนอัตราแบบว่า สักหนึ่งส่วนหนึ่งนะนะ เพื่อให้มันมีกลิ่นเก่ากลิ่นอาหารเก่าให้ชวนนะสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะ การการป้องกันการ แตก size แมงแตก size ภายในบ่อนะข้อหนึ่งก็คือรองไข่อย่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงน้อยที่สุดยิ่งดี ข้อสองการอบไข่ต้องได้ข้อสามนะ ในเรื่องของฟักเนี่ยให้แค่สามวันแล้วยกออกไปเลยอย่าไปเสียดาย นะส่วนสุดท้ายในเรื่องอาหารค่ะเลี้ยงแบบไหนให้เลี้ยงแบบนั้นไปก่อนถ้าจะเปลี่ยนสูตรอาหารให้เปลี่ยนตอนที่เป็นบ่อใหม่ฟักใหม่แล้วก็ค่อยลองสูตรอาหารใหม่หรือถ้าจะเสริม นะเสริมเป็นพวกพืชผักเขาจะชอบเขากินดีอยู่แล้วเพราะโดยปกติโดยธรรมชาติเขากินพืชผัก หรือว่าจะเสริมพวกลามเสริมได้แต่เสริมในอัตราที่อาหารเก่าเขาอะที่เราเลี้ยงนะให้เข้มข้นหน่อยเพื่อให้เขาคุ้นกลิ่นเขาจะได้ไม่หยุดกิน นะพอเขาหยุดกินปุ๊บหยุดกินปุ๊บการเจริญเติบโตมันก็มีผล ทำให้ตัวเล็กตัวน้อยปนกันไป นะมีส่วนสำคัญนะคะเพื่อนๆนะสิ่งที่เล่าเป็นสิ่งที่เกิดจากการทำงานแล้วก็การทดลองใช้แล้วก็ทดลองทำของน้านิดเองนะอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆซะทั้งหมดทีเดียวนะหรือหลายๆฟาร์มถ้าเกิดมาดู นะต้องเข้าใจกันก่อนว่าเป็นวิธีทำงานของแต่ละฟาร์มนะคะนะหวังว่าจะได้ไป มีส่วน ในการเพิ่มพูนความรู้ไปปรับเปลี่ยนปรับใช้แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนเนาะ นะคะโอเค ลากยาวหลายนาทีเลย นะหวังว่าหลายๆคนจะดูจบ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลากันตรงนี้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ